เบส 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 วันนี้มีกินชาบู กินปะ เออ กินอะไรงั้น ฝากซื้อหมูหน่อยนะแปะ บาย
ไม่เป็นไรหรอก อะไรวะ เสียตังค์อีกแล้วหมูยังไม่ได้ซื้อเลย เฮ้ย ขอแป๊บเดียวแล้วกัน
เฮ้ย มิฟฟี่ มิฟฟี่เป็นอะไรปะเนี่ย เรื่องอะไรเป็นอย่างนี้อ่ะ
เอาของมา
มีคนชนกู ใครชน เฮ้ย ไอ้นี่แหละที่มันชนเรา เฮ้ยถอดหูฟังมาคุยกันดิ
ไร
นายใช่ป่ะที่เป็นคนชนเพื่อนเราอ่ะ เมื่อกี้นายขับรถภาษาแรกของนาย เนี่ยมันทางเดิน มีไว้ให้คนเดิน ไม่ได้มีไว้ให้รถขับ แล้วเนี่ยชนเพื่อนเราอ่ะไม่คิดจะมาดูแลหรือรับผิดชอบอะไรเลยหรือยังไง
ไม่คือ
แล้วเมื่อกี้ที่ขับมาไม่เห็นหรือไงว่าคนเขาเดินอยู่ ใช้ตาหรือใช้อะไรมอง
ก็ใช้ตามองแต่มันไม่เห็นไง
ถามจริง นี่นายยังไม่รู้สึกผิดอีกเหรอ นายรู้ป่ะว่าประเทศไทยอ่ะมีอุบัติเหตุที่เกิดบนทางเท้าเนี่ยเฉลี่ยปีละ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย
ก็เมื่อกี้ไปเติมน้ำมันมาแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อของจะให้ยูเทิร์นกลับรถเหรอมันเสียเวลาเว้ย
เพราะคำว่าเสียเวลาแล้วก็ความเห็นแก่ตัวของนายนี่ไง คนอื่นเขาเลยเดือดร้อนเนี่ยเพื่อนเราต้องไปโรงพยาบาลแล้วด้วยซ้ำเนี่ย
ก็ถ้าเมื่อกี้หลบอ่ะ มันก็ไม่ชนแล้วน้ำใจอ่ะมีป่ะ
แล้วถ้าหลบแล้วทำไมกรุงเทพมันถึงมีอุบัติเหตุบนทางเท้าเฉลี่ยปีละแปดร้อยยี่สิบเอ็ดรายแล้วเพื่อนเรากำลังจะเป็นหนึ่งในนั้นแล้วเนี่ย
ความอะไรเนี่ยน่ารำคาญ
ได้ข้ามอะไรใช่ปะ ถ้าพูดให้ฟังแล้วนายยังมันไม่เข้าสมองนายอีกอ่ะ ก็คงต้องทำแบบนี้แล้วแหละ
ทำอะไร
เบส เบส
เออ เบสไปซื้อขนมให้กินหน่อยได้ไหม
มีเธอมีฉันร่วมทางปลอดภัยไปด้วยกันขับขี่มีวัฒนธรรมในหัวใจ ส่งเป็นรอยยิ้มความเข้าใจให้เป็นวิถีไทย ให้เป็นภาพที่งดงามตลอดไป